สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะวันนี้ ออนจะทำอาหารเช้าไปทานที่โรงเรียน เพราะว่า ร่างกายไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้าก็เลยจะทานผลไม้แทน เพราะว่าชอบเป็น ปวดหัวปวดหัวไมเกรนนะคะเนาะ ก็บอกว่าถ้าเราเป็นไมเกรนทานกล้วยนะคะ จะดีเพราะว่ามันมีโพแทสเซียมขึ้นมา โอเค เดี๋ยวไอ้แม่น้องจอยก็จะมีผลไม้เนาะมีกล้วยลูกนึงแล้วก็ เอ่อ อันเนี้ยบลูเบอรี่นะคะเนาะแล้วก็สตรอเบอรี่เนาะแล้วก็เอ่อ จะมี แบล็คเบอรี่ด้วยนะอันนี้นะคะ จริงๆซื้อมาเต็มกระปุกเลยลูกสาวอ่ะ เพิ่นมากินเอาของแม่ไปกินเอาของอันไปกินเกือบหมดเนาะ เดี๋ยวมานั่น จัดเตรียมไว้เนาะค่ะเอ่อ ก็ไม่เอาไปเยอะหรอกก็อย่างละละนิดละหน่อยเนาะอย่างละสองสามลูกเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อัน you want for lunch เอา small box มาให้แม่เดี๋ยวแม่ทำให้ you need some?
No, I already got it.
เอาโอเค แล้วก็ อันเอาหนีไปนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ จักอันนี้เพราะว่า ออนไม่ค่อยทานอาหารเช้าบางทีดื่มกาแฟแล้วก็ไปทำงานเลยเนาะแล้วทีนี้บางทีร่างกายเรามันต้องการอาหารมันก็ชอบทำให้ปวดหัวด้วยเนาะอีก อีกอย่างเนาะมันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละแล้วก็ จะเอาสตรอเบอรี่ไปด้วยเนาะ อย่างละนิดละหน่อย พอมีอะไรตกในท้องเราเนาะ
I'll turn the Where's the tea that
ที่บ้านนี้เอ่อน้องจอยกับคุณพ่อเนาะ เพิ่นชอบทานผลไม้เด้ชอบทานผลไม้มาก กล้วยยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ซื้อมาเมื่อวานยังเขียวๆอยู่เลยอันนี้แต่ออนก็ชอบเอ่อทานเลยกล้วยแบบว่าประมาณนี้เนาะเขียวเอ่อสีประมาณนี้แหละ ไม่ชอบสุกมาก หำหามกำลังดีเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาองุ่นเพราะว่าออนไม่ค่อยเป็นคนชอบกินของหวานแล้วก็จะเอาองุ่นเพื่อเพิ่มน้ำตาลเนาะบางที่ร่างกายเฮามันขาดน้ำตาลเนาะมันก็เฮ็ดให้ปวดหัวได้เนาะพี่น้อง ก็ อย่างละนิดละหน่อยเนาะ แค่นี้นี่แหละค่ะอาหารเช้าอาหารเช้าของออน แค่นี้แหละผลไม้ ว่าจะปั่นผลไม้น้ำปั่นผลไม้แล้วก็ ทำนู่นทำนี่ก็เลยหมดเวลาเนาะ เราก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม โอเคนะทุกคน โอเค ไปเก็บกล่องก่อน ดู ไว้ ส่วนนี้ก็ลูกสาวกับน้องหมาเนาะ <laughs> เล่นอยู่นั่นล่ะค่ะหยอกกันเล่นกันอยู่นั่นล่ะเพิ่นว่าเอ่อนี่เอาบรอกโคลีให้น้องกินน้องบ่กินบ่นะ He don't want broccoli.
Oh, he found that from last night.
อ๋อโอเค เอ่อน้องจอย นี่แหละค่ะ เป็นเพื่อนเล่นเขาคู่หูเขาเนาะเราก็มีลูกคนเดียวเนาะมันเอ่อ ก็เลยต้องมีน้องหมา พอมีน้องหมาก็รักยังกับลูก โอ้ยังกับลูกเนาะ พี่จอยก็รักน้องหมาเขามากเลย น้องหมาก็รักพี่นะ เพื่อนนั้น เพิ่นนั่นสำบายนั่นน่ะ <laughs> พี่สาวแปรงขนให้เพิ่นสำบายสำบายเป็นหมา นี่แหละเขาบอกว่าสบายเหมือนหมาเลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหม Yeah. <laughs> Okay. He eat your broccoli? Oh, he got it. No, he didn't.
You're the most dramatic dog.
โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามา กดติดตามแม่น้องจอยด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ที่ให้การติดตามทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ